ดาดิ้งเหรอ
ครับผมมันตามเรามาด้วย
ชื่อน่ารักจัง
มันตามเรามาด้วย
อุ้ยหนูบักหนูจมน้ำช่วยด้วย หนูบักหนูจมน้ำช่วยด้วย
เย่ละไม่มีปืนสักกระบอกเลย
อุ้ย อุ้ย ข้างนอกเต็มเลยพี่
ขอปืนก่อน
วิเคราะห์เป็นเล่นสบายขึ้น ให้เราวิเคราะห์สถานการณ์ไว้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรและน่าจะเกิดเหตุการณ์แบบไหนขึ้นบ้าง เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก หากไม่คิดไว้ก่อนอาจจะรนจนนึกอะไรไม่ออก ในภาพนี้จะเห็นว่าเขาใส่หมวก3แต่ผมใส่หมวก2และไม่รู้ว่าเขาถือปืนอะไรอยู่ จึงลองยิงเช็คไปก่อน จะได้รู้ว่าสามารถวัดสุดได้ไหม ผลคือวัดสุดไม่ได้ เพราะผมยิงไม่โดนเขาเลย ถ้าฝืนสู้อาจโดนเปิดน็อกได้ ผมจึงเลือกถอยมาตั้งหลักข้างนอก เพื่อดักยิง ถ้าเขาคิดจะวิ่งมาชาร์จบ้าน จากที่เขายิงเพื่อนเราน็อก ผมรู้ได้ทันทีว่ามี2คน ถ้ารอช้าเพื่อนอาจจะโดนลาก จึงต้องรีบวิ่งออกไป พร้อมกับดูแผนที่ว่า2คนนั้นน่าจะอยู่ตรงไหนบ้าง และเลือกยิงตัวแรกที่เห็น พร้อมกับถอยหลบมาข้างบ้าน ป้องกันไม่ให้คนที่2ยิงเราได้ง่าย เมื่อยิงตัวแรกบาดเจ็บสาหัส เขาน่าจะหลบปั๊มยา อย่ารอช้าที่จะเดินเกมบุก แต่ช็อตนี้ผมลืมนึกไปว่าคนที่2อยู่ขวามือ จึงวิ่งลึกไปหน่อย ช็อตนี้แก้ได้ด้วยการ drop shot ยิง และรีบมองหาที่แอบโดยเร็วที่สุด อย่าติดซ้ำตัวน็อก ผมใช้กล่องใกล้ตัวศัตรูเพื่อแอบและเปลี่ยนแม็ก และถ้าเขาจะมายิงเราให้หลบเพื่อหาจังหวะยิงสวน ถ้ามันจวนตัวจริงๆ ให้กดยิงค้างไว้ พร้อมกับ drop shot ยิงเหมือนเดิม อาจทำให้สามารถพลิกเกมได้ดีกว่ายืนยิงเฉยๆ ไปดูสถานการณ์จริงกันเลยนะครับ
ตัวมันอยู่นี่
อุ้ยพี่อุ้ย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  เอ้าทำไมมันอยู่กันสามตัววะ ตัว
เฮ้ย
เออเออหลังบล็อกหลังบล็อกอีกตัวนึง
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้ยเกินเกินเกิน
อย่าเข้ามาในนี้นะ กระสุนพี่หมดแล้ว
พี่เกือบแห้งอะ